เดี๋ยวเรามาดูรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับ สีนี่ สวยอยู่นะ สีจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแก่นะ Mighty X ข้างหลังเขียนว่า Mighty X พัดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์นะป้ายทะเบียนนะครับบว5737นะครับ คันนี้ Toyota Mighty X นะครับ เป็นกระบะแคบนะ ตอนครึ่งนะครับ สีสันก็โอเคอยู่นะครับคันนี้ สีเดิมๆนะ ภาษี2568นะครับ1พค2568นะครับบว5737บว5737เอกสารพร้อมโอนนะครับนะเอกสารพร้อมโอนเลยนะ สีโอเคเดิมๆอยู่นะครับ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยครับในเล่มทะเบียนนะก็ คันนี้วันจดทะเบียนนะครับก็วันที่1พฤษภาคมนะ1พฤษภาคม2539เป็นรถปี39นะครับทุกคน สีเขียวสีตรงเล่มนะครับ LN 90นะครับ 2L นะคันนี้นะ ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะเดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในทดลองขับขี่แล้วก็ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะครับตามสเต็ปของช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็ เดี๋ยว จะดูกันแบบละเอียดเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะเวลาที่มีรถราคาหลักหมื่นแบบนี้เข้ามาจะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครเนาะ นี่นะครับ คันนี้สวยนะครับ Aero Liner นะ แจ๋วนะครับคันนี้ เดี๋ยวขอดูใต้ท้องสักหน่อยดีกว่า อันนี้ต้องบอกว่า พวงมาลัย power แอร์เย็นด้วยนะ แอร์เย็นด้วยนะครับยางดีด้วยนะ ยางโอเคอยู่นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ แน่นๆเลย อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ มียางอะไหล่ด้วย มาขอดู ภายในสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวขอดู บนก็โอเค ภายในนะครับ กระจกมือหมุนนะ กระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้ มีเทปด้วยนะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้ แต่กุญแจมันนี่แอร์เย็นเลย แอร์เย็นเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับเทปคัสเซ็ตก็ ยังใช้งานได้อยู่นะเทปนะครับ แอร์เย็นนะครับ สตาร์ทง่าย ไมล์อยู่ที่ 672,848 นะครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power เบรกมือใช้งานได้นะครับเบรกมือใช้งานได้ด้วยโอเค ไป เดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่านะครับกับคอนโซลต่างๆ ไป คันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ หรือใครนะครับ อยากจะแชทมาคุยก็สามารถแอด Facebook มาได้นะครับ ช่างบินรถมือสองนี่นะ สามารถทักมาคุยนะครับ หรือวิดีโอคอลดูรถก่อนได้นะครับ Facebook ช่างบินรถมือสองนี่นะครับ 65,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมนะครับจะไปลองอ่านคอมเมนต์นะครับ พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ ตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ และพรุ่งนี้เรามีนัดกันเหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามไว้นะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ